สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้ก็จะมาสอนลายพิณนะครับทุกคนโดยจะมาสอนลายลำซิ่งบนคอกีต้าร์แบบเพราะๆนะครับทุกคนซึ่งสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ใจรักในการฝึกเล่นแบบลายพิณบนคอกีต้าร์ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคนอ่ะเรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันเลยนะครับก่อนเข้าไปชมคลิปฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตนะครับทุกคน แล้วเรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันนะครับโดยในคลิปนี้จะมาสอนแบบลายลำซิ่งนะครับทุกคนด้วยกีตาร์แบบเพราะๆนะครับอ่ะขั้นตอนแรกเลยก็ให้ทุกคนตั้งสายกีตาร์แบบปกติแบบมาตรฐานเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยจะเล่นให้ดูก่อนนะครับแล้วเราจะค่อยฝึกไปพร้อมกันแบบช้าๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งจะเป็นสไตล์แบบลายลำซิ่งบนคอกีต้าร์นะครับแล้วเรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันแบบช้าๆโดยคลิปนี้จะมาสอนอยู่ในคอร์ด G minor นะครับหรือว่าคอร์ด Gm อาจจะเล่นให้ดูแบบช้าๆนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โดยขั้นตอนแรกเราจะมาดีดสายที่สามนะครับทุกคน จะเป็นสายที่สามเนาะ ก็คือจะมาดีดสายที่สามห้องที่สาม และต่อจากนั้นจะมาดีดสายที่สามห้องที่สอง แล้วก็จะดีดสายที่สามสายเปล่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ท่อนขึ้นต้นเนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราจะมาต่อ ก็คือจะมาดีดสายที่สามห้องที่สามนะครับทุกคน แล้วก็จะมาดีดสายที่สามห้องที่ห้า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการฝึกนิ้วไปพร้อมนะครับทุกคน เอาใหม่นะครับตั้งแต่ท่อนแรก ต่อจากนั้นเราจะลงมาดีดสายที่สองห้องที่สาม แล้วก็จะดีดสายที่สามสายเปล่า จะเล่นรวมกันได้ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับสายที่สองห้องที่หกนะครับทุกคน เอาแบบช้าๆนะครับทุกคน ลงมาดีดสายที่สองห้องที่สาม แล้วก็สายสามสายเปล่า แล้วก็สายที่สองห้องที่หก ก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน ต่อจากนั้นนะครับทุกคน เราจะมาต่อนะครับทุกคน ก็คือเราจะมาดีดสายที่หนึ่งจะเป็นการ ไล่สายนะครับทุกคนระหว่างสายที่หนึ่งนะครับ ก็คือ นิ้วชี้นะครับทุกคนสายที่หนึ่งห้องที่หก แล้วก็นิ้วกลางสายที่หนึ่งห้องที่แปด แล้วก็นิ้วก้อยนะครับทุกคนสายที่หนึ่งห้องที่สิบ แบบนี้ก่อนนะครับทุกคน จะเป็นการฝึกนิ้วนะครับทุกคนไปพร้อม อาจจะเล่นให้ดูตั้งแต่ท่อนแรกแบบรวมกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ในสไตล์การเล่นแบบลายลำซิ่งนะครับ ด้วยกีต้าร์ ลองดูคลิปนี้แล้วไปฝึกตามนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางนะครับ ในการต่อยอดแบบลายพิณ แบบลายลำซิ่งด้วยกีต้าร์นะครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ